เอาละค่ะมาคุยกันต่อกับรายการ News Hour นะคะพี่โสอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองในประเทศกันเอาแวะไปที่ประเด็นเรื่องนายกสำรองกันก่อนนะคะก็วันนี้
นายก spare นายก spare
นายก spare พี่โส
ตัว spare ตัว spare
แต่เหมือน ตัว spare วันนี้ก็คือเหมือนถ้าไปฟังทางคุณวิษณุพูดอะพี่โส เหมือนกับว่าถ้าเป็น คือมีคำว่านายกสำรองกับคำว่านายกรักษาการอ่ะพี่โส เหมือนมันไม่เหมือนกันนะ
วิษณุอยากเป็นนายกรักษาการเหมือนกัน
เอาเหรอ <laughs> เอาแต่เขาบอกว่าลุงป้อมนะ บอกว่าถ้าเกิดว่ามี
มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันแน่นอนล่ะคือนายกคือถ้าลุงตู่ไม่อยู่ใช่ไหมลุงป้อมก็เป็นนายกรักษาการไง
ไม่เหมือนกันใช่ไหม อ๋อเหรอ ค่ะ โอเคค่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่า
และสมมติลุง
ถ้าลุงตู่ไปแล้วนะ แล้วก็คุณบรรดาหัวหน้าพรรคเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เป็นน่ะ ก็จะหาคนนอกมา
ค่ะ
ก็ลุงป้อมคือตัวสำรอง ที่เขาคัดกันไปแล้วไม่ต้องปิดบัง
อ๋อมาเป็น
ก็จะให้มาเป็นน่ะ อันนี้คือตัวสำรองใช่ สแปร์นอกจากว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่เอาคุณชัยเกษมไม่เอาคุณ ราชัชชาติไม่เอานะ
คุณหญิงสุดารัตน์
คุณเสียหนูไม่เอา
คุณอนุทินคุณอภิสิทธิ์
เสียหนูไม่เอานะ ก็ลุงป้อมนี่แหละ และใครจะไปขวางลุงป้อมนะถ้าคุณป้อมอยากจะเอาอ่ะใช่ไหม
อ๋อ แต่คือลุงป้อมเนี่ยถ้าจะมา ก็คือต้องไปเรียกว่ามีขั้นตอนก็คือต้องใช้ไอ้มาตรา 272อะไรเนี่ยเนาะ
คือ <laughs> ไม่ต้อง
ไม่
ลุงป้อม
ต้องเลยเหรอ
จะมาต้องคือต้องคว่ำคุณตู่คว่ำลุงตู่ก่อน
เอาแค่นั้นไง
โหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนแล้วก็โหวตแล้วยกมือออกเลยว่านี่ไปเลย
<laughs> แค่นั้น
ส่วนลุงตู่จะยุบสภาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
วัน อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ถ้ายุบสภาก็เปิดเกมใหม่แต่ถ้าลาออกนะ
<chuckles>
ลาออกก็นี่แหละก็คัดเลือกนายกใหม่ นะ
ค่ะ
ก็มี 4-5 คนที่ว่านี้ถ้า
คัดเลือกใน
4-5 คนไม่เอาก็ลุงป้อม
อ๋อ
เป็นคนนอก ช้อยส์ สำรอง
อ๋อ โอเคแสดงว่ายังไงก็คือต้องไปผ่าน ห้ารายชื่อรายชื่อ5คนนี้ก่อน
ใช่ใช่ใช่แล้วต้อง
อ๋อ
ไม่ให้ใครรับเลย นะ
ค่ะ ถึงจะกลายเป็นลุงป้อมเหรอ
หรือต้อง ให้สวโหวตไม่เอา ถึงจะเป็นลุงป้อมได้
อ๋อ ค่ะ แต่ว่ามีช่วงหนึ่งอ่ะรองวิษณุบอกงี้พี่โส อ่าอย่างนี้นะเดี๋ยวนงลองอ่านให้พี่โสฟังนะคะจริงๆมีเสียงของรองวิษณุแต่เดี๋ยวนงสรุปนิดๆก่อนละกันนะคะ คือรองวิษณุบอกว่า นักข่าวก็ถามเนี่ยมีคนเสนอชื่อนายกสำรองรองวิษณุถามบอกสำรองแปลว่าอะไร
เออนั่นไง เขาก็ย้อนไง
บอกสำรองตอนนี้หรือหลังเลือกตั้งอันนี้ยังไม่ทราบ และคำพูดคำนี้มีคนพูดขึ้นก่อนและไม่ทราบความหมายก็ต้องไปถามคนพูด โดยไม่ต้องพูดถึงนายกสำรองหรือไม่สำรอง
อืม
ต้องเริ่มต้นจากการดูบัญชีรายชื่อนายกที่เหลืออยู่5คน ถ้าไม่เอาใน5คนนี้ก็ต้องใช้รัฐธรรมนูญที่เปิดทางให้เอาคนนอกบัญชีได้
อืม
แต่จะเรียกสำรองหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
อ่า สแปร์ตัวเผื่อเลือกเผื่อเลือกไว้เผื่อเลือกตัวเผื่อเลือกอ่ะ
เนอ บอกแต่ยืนยันว่าการรักษาการนายกจะว่างเว้นไม่ได้ อ่ะนี่นะ ทีนี้ถามต่อมันมีอีกแทบหนึ่งไงพี่โสไอ้เรื่อง8ปีอะ
อ่า อืม
เรื่อง8ปีก็คือสมมุติว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า นายกลุงตู่อยู่ครบมาแล้วนะ8ปีต่อเป็นต่อไม่ได้แล้วงี้ รองวิษณุบอกคนที่จะเป็นรักษาการคนต่อไปคือพลเอกประวิตร ลำดับถัดไปก็คือเป็นตัวเองคือเป็นรองวิษณุ
อืม ก็ใช่สิ บอกแล้วไง
นี่ คืออีกแบบหนึ่งไงใช่ไหมคะ
ก็ใช่ไง
แสดงว่าถ้าเกิดว่าลุงตู่ตกเก้าอี้ไปจากกรณี8ปีอันนี้คือเป็นลุงป้อมเลยไม่ต้องไปผ่าน 5คนนั้นไง
แล้วลุงป้อมเกิดป่วย เกิดลุงป้อมป่วยอย่างงี้นะ
ก็เป็นรองวิษณุ
ไม่สามารถเดินทางมานั่งเก้าอี้นายกได้ก็ลุงวิษณุก็สบายสะดวกเลย
<laughs> ก็เป็นรักษาการนายกถือว่าเป็นนายกเหมือนกันโอ้โห
เห็นแผนหรือยัง แน่นอนแน่นอนเห็นแผนหรือยัง ไม่ใช่ทุกคนอยากเป็นหมดอ่ะเพียงแต่ว่าไม่คือไม่มีความกล้าหาญพอที่สารภาพแค่นั้นเอง
เหรอไม่กล้าเท่าลุงตู่ใช่ไหม
เออ อันนั้นเขาไม่มีใครเลือกก็มา
<laughs> ไม่อาจหาญขนาดนั้น <chuckles> อันนี้มาแบบที่สุดแล้วอ๋อโอเค แสดงว่ามันแล้วแต่ว่านายกลุงตู่จะมีอุบัติเหตุเป็นไปในสภาด้วยอะไร และถึงจะเป็นใครอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนี้นะคะ
อืมได้
อ๋อค่ะค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังนิดนึงดีไหมคะว่า รองวิษณุ พูดว่ายังไงประมาณบ้างเดี๋ยวไปดูซิว่าตอนที่บอกว่าถ้าเกิดว่า พลเอกประวิตรเป็นรักษาการคนต่อไปใช่ไหมแล้วลำดับถัดไปเนี่ยเป็นผมเองเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน <chuckles> ช่วงนี้ว่ารองวิษณุพูดเนี่ย ลักษณะ ภาษากายจะเป็นยังไงนะพี่โสอ่ะลองไปฟังดูค่ะค่ะ
อืม
มันไม่ต้องไปพูดหรอกฮะนายกสำรองไม่สำรองสุดท้ายมันก็ต้อง เริ่มต้นอันดับที่หนึ่งก็คือว่าต้องดูจากบัญชีรายชื่อที่เหลืออยู่ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามีอยู่ 4-5 คน ทีนี้ถ้าหากว่าคิดว่าจะไม่เอาใน 4-5 คนนี้ ในกรณีที่ต้องหานายกนะฮะ
ครับ
ก็ต้องใช้รัฐธรรมนูญที่เปิดทาง ให้ใช้คนนอกบัญชีนี้ได้ เพราะจะเรียกว่าสำรองหรือไม่สำรองก็ไม่รู้ก็คือแค่นี้
อาจารย์ครับก่อนจะไปถึงจุดนั้นมันต้องมีนายกรักษาการก่อนหรือเปล่า
ใช่สิครับ
คนที่รักษาการเบอร์หนึ่งนี่บิ๊กป้อม
ประเทศจะว่างเว้นนายกไม่ได้ มันก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งรักษาการ
คือใช่บิ๊กป้อมหรือเปล่าครับคนแรก
ทำไมถึงจะต้องเกิดกรณีรักษาการ
ก็ถ้าเกิดแบบว่าพ้น8 ปีไปสมมตินะฮะพ้น8ปี
สมมติว่าเกิดมีคำวินิจฉัย
ครับ
ว่าครบ8ปี
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ ผู้รักษาการก็เป็นไปตามลำดับที่ได้มีการเรียงไว้
ครับ แล้ว
คนที่หนึ่งก็คือท่านพลเอกประวิตรคนที่สองผมอ่ะ
ในระหว่างนั้น รักษาการนี้ก็คือต้องจัดให้มีการเลือกตั้ง ใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้จัดให้มีการเลือกตั้งใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดเป็นหน้าที่ท่านประธานชวน ท่านก็จะต้องจัดทำภายใน3 วัน 7 วันเพื่อที่จะให้ได้ตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่
แล้วนายกรักษาการนี้ยุบสภาไม่ได้ใช่ไหม
ได้ฮะ แต่ไม่เคยทำ
สรุปแล้วอำนาจมันจะอยู่ที่นายกรักษาการหรืออำนาจอยู่
ประธานชวนทำอะไรได้บ้างอะคะ
หน้าที่ของประธานชวนก็คือหานายกเหมือนกับย้อนไปเมื่อ2
ที่ประธานรัฐสภา
ปีที่แล้วนั่นแหละว่าท่านทำยังไง จำได้ไหมฮะคราวที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ยังต้องใช้บัญชีที่มีอยู่และนี่แหละคือสำรอง ซึ่งประกอบด้วยคุณอภิสิทธิ์ประกอบด้วยคุณอนุทินประกอบด้วยคุณ
คำว่าสำรองแล้ว
ชัยเกษมประกอบด้วยคุณชัชชาติ
ชัยเกษม
ประกอบด้วยคุณหญิงสุดารัตน์5 คนนี้คือบัญชีสำรอง
แล้วคุณสุดารัตน์ออกจากเพื่อไทยไปแล้วนี่
ไม่สำคัญนะมันอยู่ในบัญชีสำรอง
ขึ้นอยู่กับว่าใน
คุณชัชชาติก็ออกไปแล้วก็อยู่ในบัญชีสำรอง
อาจารย์คะขึ้นอยู่กับว่าคนที่อยู่ในบัญชีสำรองนี้ไปรวบรวม จำนวนเสียงได้ใช่ไหมคะ
ผมไม่รู้ว่าจะรวบรวมไม่รวบรวมอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า กระบวนการคือท่านประธานชวนท่านก็เรียกประชุมสภาแล้วท่านก็ถามอาบัดนี้ถึงเวลาเสนอชื่อนายกก็เสนอขึ้นมา ไม่ต้องไปรวบรวมเลยฮะก็ใครลุกขึ้นเสนอ แล้วก็คงจะเสนอคนมา 2-3 คนแบบคราวที่แล้วเปียบ แล้วก็ลงมติแข่งกัน ใครได้คะแนนสูงสุดก็ว่าไป
มีสิทธิ์เสนอคนนอกได้นอก
ไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ในนี้ต้องอยู่ในนี้
ห้าคน
เว้นแต่เลือกกันไม่ได้แล้วก็ไปวรรคสอง
หรือจะเลือกได้หรือไม่ได้ก็มีผู้เสนอ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร250 คน เสนอว่า ล้มบัญชีนี้แล้วเอาบัญชีใหม่ แล้วก็ ประธานสภาก็เรียกประชุมสภา สภาก็มีมติ500 เสียงจาก750ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย ให้เห็นชอบเมื่อเห็นชอบปั๊บก็จะมีสส50คนเสนอชื่อ แล้วก็ประชุมสภาอีกทีหนึ่งเพื่อจะโหวตกันทั้งสภาว่าจะเอาชื่อไหน กระบวนการมัน ทำได้แต่ว่าซับซ้อนหน่อย
แปลว่าเป็นเรื่องยากที่จะไปถึงจุดนั้นใช่ไหมอย่างไงต้องเอานายก
ก็ผมไม่ตอบว่ายากไปยากคุณฟังแล้วคุณว่ายากหรือง่ายบางคนก็อาจจะบอกโอ้ยง่ายนิดเดียวเขาทำได้ก็ไปทำเอา
ยาก
แต่ก็จะมีอายุอยู่แค่เดือนมีนา
ใช่เท่ากับอายุของสภา นะ
โอเคค่ะอาจารย์
เพราะก็ไม่รู้ว่ามาพูดทำไมเรื่องสำรองอะไรเนี่ยนะ
ก็เห็นพวก
สำรองมันมีอยู่แล้วก็คือนี่5คนที่ผมพูดเมื่อกี้นะ แล้วใครที่ไม่อยู่ในนี้ไม่ใช่สำรองทั้งนั้น
อาจารย์งงไหมคะว่าทำไมจู่ๆมีเรื่องนี้ขึ้นมาหรือเป็นเพราะเขามองถึงเดือนสิงหาคมว่ามันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ไม่งงฮะเพราะว่าเป็นปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นเสมอเมื่อไม่มีอะไรทำก็จะมีวาทกรรมทางการเมือง ออกมาเพื่อให้มัน สับสนเล่น
นึกว่ามันเป็นเกมการเมืองอะไรของ ในที่มีชื่อนะคะ
ในอดีตมาแล้วหลายปีมาแล้วผมยังเคยรู้จักบางคนที่ก็บอกเฮ้ยอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำ ทำให้สับสนเล่นแล้วก็ปล่อยคำพูดอะไรออกมาสักคำพูดหนึ่งให้มันเล่น นักข่าวก็พอใจที่จะตะครุบ เพราะว่า มันก็แปลกดีไม่เคยได้ยินแต่แล้วสุดท้ายมันก็หายไปกับสายลมและแสงแดด เปล่าแต่อันเนี้ยจะเรียกว่าสำรองไม่มีก็ไม่ได้มันก็มีอยู่แค่นี้อย่างที่พูดเลยล่ะ ก็กติกามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย สำรองถูกต้องตามกฎ
ถ้าเกิดว่าสมมตินายกลุงตู่เจอเรื่อง8 ปี เป็นไม่ได้แล้วก็คือเป็นนายมีนายกรักษาการก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเลือกนายกสำรองใน5รายชื่อนั้น
อืม
อ๋อ
spare ก็เรียกตัว spare ตัว spare
อะไรที่สแปร์ รักษาการหรือสำรอง
อ่า spare ตัว spare คือที่ห้าคนเนี่ยห้าคนเนี่ยห้าตัว spare
อ๋อ spare นายก spare
อ่าใช่
<chuckles>
ตัว spare สำหรับเป็นนายก
อ่ะ เออ โอเคส่วนรักษาการก็คือลุงป้อมเนี่ยแหละได้เป็น หรือถ้าลุงป้อมไม่
ถ้าลุง
เดินไม่ไหวก็เป็น
ไม่อยากเป็นเนี่ยก็ต้องเป็นผมละอย่างเงี้ย
เออ ลำดับถัดไปก็ผมเนี่ย
ซึ่งผมก็รออยู่เนี่ยนะผมแข็งแรงอยู่
เออค่ะ
ผมสามารถเดินได้เดินขึ้นบันไดได้
อ๋อค่ะ อ๋อแต่ว่าซุ้มเสียงเหมือนรองวิษณุจะดูว่า ถ้าจะเป็นนายกเขาเรียกอะไรนอกบัญชีท่านใช้คำว่านายกนอกบัญชี5คนเนี้ย
อ่าอ่า
แต่ค่อนข้างจะบอกว่าท่านบอกว่าอะไรนะไม่ใช่เรื่องง่าย
ก็ไม่ใช่ไง
ต้อง 500จาก 750
เพราะต้องให้ ใช่ แต่มาอยู่ถ้าลุงป้อมคุมได้ปะล่ะสวอ่ะ
อ๋อก็น่าจะได้อยู่นะหรือเปล่าพี่โส
อ่าก็
ลุงป้อมก็เลือกมาเปล่า
เมื่อกี้
ให้เรา
นี่คุณวิษณุบอกว่ามาพูดทำไมเรื่องนายกสำรองพูดทำไมใช่ไหม
อ่าค่ะ
พูดใช่ไหม เขาพูดว่าเพื่อต้องการให้ลุงตู่ไปไง
<chuckles>
แล้วลุง
<chuckles>
ป้อมขอมาเป็นไงแค่นี้ผมไม่เข้าใจเหรอ
เออ ไม่รู้เหรอ
ฮะ
เออ
ลุงป้อมมันถึงเวลาของกูที่จะมามั่งแล้วเว้ยอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเหรอ
เออ
แค่เนี้ย
เออ ไม่ใช่ว่าอยู่ดูคนไม่มีอะไรทำลองซื้อบอกคนว่างๆก็เลยปล่อยคำพูดให้เกิดสับสนเล่นๆไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เจ็บป้าบอซือไม่ใช่ นะ
<laughs>
มันมีที่มาที่ไป นะ
อืม
ทุกวันนี้ลุงป้อมยังไม่ปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะว่าไม่ต้องการนะ
อืม อ๋อค่ะ
ก็เรื่อยๆมาเรียงๆไปเรื่อยๆนะมันได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้วไปก็ไม่ว่าอะไรนะโอเคได้ก็ดีนะ ขอมันได้ก็แล้วกันนะเงี้ย
เออ
เพราะคำพูดลุงป้อมบางทีก็เป็นสาระไม่ได้ไง
นะ อืมค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะไม่รู้งี้หลังๆเริ่มมีคำอื่นที่ไม่ใช่ไม่
ไม่รู้ไม่รู้
เออ
ไม่รู้ ผมไม่รู้นะแต่ว่าบางอย่างรู้แต่ไม่พูดก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะนี่แหละก็ เราก็ชัดเจนขึ้นนะต้องให้รองวิษณุมาอธิบายให้นะคะที่แบบ โอ้ยงั้นคุณอดุลเขียวบริบูรณ์บอกว่าอะไร ลุงป้อมต้องรับผิดชอบเพราะว่าเป็นคนแบบ ทำให้ลุงตู่อยู่ขนาดนี้อะไรเงี้ย
<laughs> ลุงป้อมอะไรก็กูอีกเหรอ
<laughs> ก็เลย
ลุงป้อมอะไรก็กูเหรอ
ต้องรับผิดชอบด้วยกันมาเป็นนายกรักษาการนายกสำรองให้อย่างนี้
ฮะ <laughs> อันนี้พอฟังเข้าหูหน่อยหนึ่ง
<chuckles>
<laughs>
เออแต่ว่าลุงป้อมเองตอนนี้อย่างวันนี้ก็ไปลงพื้นที่นะพี่โสหลังๆก็คือแบบ ลงพื้นที่นะคือเริ่มเตรียมหาเสียงเหมือนกัน เห็นบ่อยๆนะคะ
ปรากฏการรับแสงแดดไปเดินรับแสงแดด
ไม่มี มีอย่างวันนี้ไปนี่เลยไปเชียงรายนู่น เนี่ย ไปฟังปัญหาแก้ภัยแล้งอะไรเงี้ยมีโครงการ แล้วก็มีตัวแทนชาวบ้านมาขอบคุณนโยบายประชารัฐ เนี่ยนะ
อืม
ก็ เนี่ยก็ได้อยู่มั้งเพราะว่าถ้าอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนลงตู่วันนั้นที่ไปใต้ก็เช่นเดียวกันนะ
อืม
ก็มีประชาชนอะไรมาแบบรอต้อนรับให้กำลังใจอะไรเงี้ยอยู่ นะคะ
จัดฉากไงจัดฉากไง
<laughs> แต่คุณอดุลเขาเรียกนายกขัดตาทัพอะพี่โส นายกขัดตาทัพ
ขัดตาทับขัดอะไรก็แล้วแต่
นายกขัดตาทัพ
ตามนั้นล่ะ สแปร์นะสแปร์
ค่ะนะคะ อ่ะส่วน ทางฝั่งของฝ่ายค้านเขาบอกเดี๋ยวเขาตกลงที่ไปเปรยว่าจะนัดกินข้าวกับพรรคเล็ก นะเพื่อที่จะให้มันไปลงล็อก กิ๊บตรงนี้หรือเปล่านี่นะเดี๋ยวอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนี่เดี๋ยวนับมือกัน เผลอๆนี่คืออาจจะแบบมีคนตายกลางสภาอะไรเงี้ยเป็นคนแรกของประเทศไทย <chuckles> จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะพี่โสค่ะก็เห็นบอกว่ากำลังจะนัดทานข้าวกับพรรคเล็กอีกรอบ4พฤษภาคมนี้นะคะพี่โส
อืม อ่า
อันนี้ทางคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกนะ ก็ เห็นบอกว่าอาจ จะนัดทานข้าวกับ ผู้กองธรรมนัสด้วยนะบอกว่านัดแน่นอนยังมีอีกหลายนัด บอกตนยังนัดทานข้าวกับฝั่งรัฐบาลอยู่เป็นระยะระยะการนัดทานข้าวเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องบ้านเมืองไม่ได้เสียหายอะไรนี่
อืมเรื่องกินใครก็ชอบว่างั้นน่ะนะ
เออ <laughs> เออ
เรื่องกินใครก็ชอบนะ
อืม
กินแล้วมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยยิ่งดี
ค่ะ ค่ะพี่โสแต่ถ้านับดูตัวเลขแล้วอะ อย่างพรรคเล็กเขามี16เสียงเหรอคะ แล้วก็ของผู้กองก็15 16 18เหรอคะ
แปด 18อ่า
ก็เกิน30นะ ถ้าไปรวม
คือพรรคเล็กเราไว้ใจพรรคเล็กไว้ใจไม่ได้
อ๋อพรรคเล็กไว้ใจไม่ได้ อ๋อ
นะ มันอยู่ที่ปัจจัย
อื ม
มันอยู่ที่แรงจูงใจ
อ่า ค่ะ
นะ
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าสัมภาระต้องหิ้วกี่กิโล
อืม อืม
แม้กระนั้นยังต้องระวังว่า
คือแบบดิ้น
แม้กระทั่งยังต้องระวังว่ามีคนเกทับหรือเปล่า
ค่ะ โอ้ต้องแบบนาทีสุดท้ายก็ยังไว้ใจอะไร ไม่มีอะไรแน่นอน
ก็ลากกระเป๋าเขาที่แล้วไง ก็เกทับมาไงลากไปลากกระเป๋ามาเกทับไง
เออ
ถึงรอดมาได้
ค่ะ อืม นะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราจับสัญญาณกันไปเรื่อยๆนะคะช่วงนี้เรื่องการเมืองมันก็จะเป็นอะไรแบบ เน่าๆนิดนึงนะพี่โส
มันไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก
ประเภทเนี้ย
ไม่มีอะไรดีขึ้น
อืม ค่ะ
เป็นอย่างนี้ล่ะ
ใช่แบบ
เวรกรรมของบ้านเมือง
เนี่ยเขาก็นักการเมืองเวลาเขาอยู่ในสภาแล้วหรือว่าเข้าไปอยู่ในอำนาจแล้วเขาก็คุยกันประมาณเนี้ย
อืม
ว่าจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันจะอยู่ฝั่งไหนฉันจะพวกใครอะไรเงี้ย เนาะ ของแพงน้ำมันขึ้นอะไรยังไม่ค่อยมีใครจะพูดถึงอ่ะ
อืม ทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดไง
อืม
นะเศรษฐกิจอย่างนี้ถ้ามันมีอะไรเป็นไข่รองรังไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
สำรองสำรองสำรองมีอะไรสำรองในกระเป๋าแล้วมันโอเคอุ่นใจอย่างขึ้นนี่ขึ้นไง
อืม อืม
ไม่มีความอดอยากไงใช่ไหม
ค่ะ
ไม่จะเป็นเงินสำรองในสำรองมันจำเป็นทั้งนั้นล่ะ
<chuckles> เออคำนี้ฮิตแฮะ สำรองนะคำว่าสำรองนี่นะ
reserve เป็น reserve
reserve เออสำรองนะ
อ่า
เออต้องมีไว้เยอะๆจะได้อุ่นใจหน่อยอย่างงี้
ใช่
อ๋อค่ะ
มาดูนี่ตัวเลขหนี้หน่อยเห็นบอกหนี้บานเหรอ
ค่ะ โอ้โห นี่คืออันนี้คือตัวเลขแบบจากกระทรวงการคลังเลยนะคะเขารายงานสถานะหนี้สาธารณะของประเทศไทยณ31มีนาคม65อ่ะฟังดีๆนะ ประเทศไทยมีหนี้ นี่นงขอตัวเลขกลมๆแล้วกันนะพี่โสนะ 9.95 ล้านล้านบาท ปัดขึ้นเลยได้ไหม
ก็10 ล้าน
10 ล้าน ล้านเลยได้ไหมเนาะ
10 ล้านล้าน10ล้านล้าน
10ล้านล้านเลย คิดเป็น 60.64% ของ GDP นะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับเดือนก่อนหน้า เดือนก่อนนะพี่โสคะ หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นกว่า 100,000 ล้านบาทค่ะ เดือนเดียว หนี้สาธารณะประเทศเพิ่มขึ้นกว่า 100,000 ล้านบาท โดยเดือนก่อนหน้านี้หนี้สาธารณะอยู่ที่ 9.8 แสนล้าน คิดเป็น 60.17% ของ GDP นะคะ ตอนนี้คือสัดส่วนหนี้ต่อ GDP เราอะทะลุ 60 ขึ้นมาละ
10 ล้านล้านนี่มันเท่าไหร่3แสนล้านเหรียญใช่ไหม
เกือบๆจะ 61 ค่ะ ประมาณนั้น
ใช่ไหม
ค่ะ
3แสนล้านเหรียญใช่ไหม
ค่ะ
3แสนล้านเหรียญนี่เยอะนะ
ต้องหาร 34 ใช่
3แสนล้านเหรียญนี่เยอะนะ
นี่นะเนี่ยไม่ใช่งบประมาณประเทศ
ใช่ เดี๋ยวก่อน
อวมอะ
ขอ3แสนล้านเหรียญจริงหรือเปล่าฮะ
พี่โส 10 ล้านล้านบาท 10 ล้านล้านนะคะ
สาม
พี่โสหาร 34 ละกันอะ เพราะว่าตอนนี้บาทอ่อน เกือบ3แสนล้านอะ เกือบ3แสนล้านเหรียญ ใช่ไหมคะ
คือ GDP ของเราเนี่ย5แสนล้านเหรียญ
ค่ะ
ถ้าหนี้ 3แสนล้านเหรียญ
3 แสน คูณ
อ่ะ ก็นี่แหละ
ใช่ 300,000 ใช่ค่ะ
60%
60% ต่อ GDP
GDP 5แสนล้านเหรียญ
อืม
นะแต่หนี้ครัวเรือน
ค่ะ
90% ของ GDP
ค่ะ
คนไม่มีเงิน
อือหือ
รัฐบาลก็ไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน
สิ่งเดียวที่ตรงต่อเวลาคือเงินเดือนข้าราชการและเงินจ่ายเงินค่าเกษียณอายุของข้าราชการเกษียณ
อืม
ซึ่งเป็น รายจ่ายประจำ ของงบประมาณ
ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ล่ะ
ค่ะ
แต่เหลืองบที่ไปลงทุนนิดเดียวอ่ะ
เกินครึ่งแหละ รายจ่ายประจำอ่ะ
คิดดูสิว่าอาการสาหัสขนาดไหน
อืม
ด้วยเหตุนี้เขาถึง
ค่ะ
ยังไม่อยากลงจากอำนาจไงเพราะว่ามันต้องมีเรื่องขุดคุยอีก ไอ้10ล้านล้านเหรียญเนี่ยไอ้10ล้านล้านบาทนี่รวมถึง1ล้านล้านบาทที่ไปกู้มาแล้วอยู่นอกงบประมาณหรือยัง ยังไม่แน่ใจต้องไปตรวจสอบดูก่อน
ไม่ยังนะคะ ไม่
ถ้ายังแสดงว่ามีปัญหาขึ้นมาแล้วก็นี่เป็นปัญหาทางกฎหมาย
ยังนะคะ ค่ะ
แสดงว่าเอาเงินไปซุกไว้นอกงบประมาณ ปิดบังตัวเลขแท้จริงของหนี้ไว้
อืมเอาเขาไม่เขาแบ่งบัญชีไม่ได้เหรอพี่โสเขาแบ่งแยกบัญชีไม่ได้เหรอคะ
จะเป็น คุณแต่งบัญชีคุณผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ
ต้องให้ฝ่ายืที่ทางนี้เข้าไปดูแลทางฝ่ายกรรมาธิการงบประมาณไปดูแลซิว่า
ม
นี่เป็นการแต่งบัญชีหรือเปล่าเป็นการเลี่ยงซุกเงิน เพื่อเลี่ยงไม่ให้ตัวเลขหนี้สูงกว่า ที่ควรจะเป็นหรือไม่
อืมก็คือหมายความว่าที่เรามีหนี้สาธารณะที่เราคุยกันที่กระทรวงรายงานมาว่า 60%กว่าๆของ GDP อันนี้รว
อาจจะไม่รวมเนี่ยอัน1
ม
ล้านล้าน
1 ล้านล้านแล้วหรือยังใช่ไหมคะอืม
ที่ไปใช่ใช่
จริงๆมัน 1.5 ด้วยนะพี่โส
อันนี้ นั่นแหละ
1.5 แสนล้าน แสนล้านเออ ค่ะ เพราะว่าเรามีพรก
ต้องเช็คดู
กู้อ่ะเรามีพรกโควิด1 ล้านล้าน ฉบับหนึ่งแล้วก็ อีกฉบับหนึ่ง5 แสนล้าน สองรอบใช่ไหมคะ
ไอ้ 1 ล้านล้านนั่นแหละ
ซึ่งหนึ่งล้าน หนึ่งล้านล้านแรกอ่ะ ก็บอกว่าการกู้ภายใต้กรอบกู้ที่ได้1 ล้านล้านบาทเนี่ย เขากู้ไปละประมาณ เกือบเกือบ9 แสนล้านค่ะ นะส่วนไอ้5 แสนล้านหลังเนี่ยที่กู้ได้เนี่ย ก็ กู้ไปละ 400,000ประมาณ400,000ล้านบาทอันนี้ลองปัดตัวเลขกลมๆนะคะประมาณ400,000ล้านก็คือ ก็เกือบเต็มวงเงินแล้วอะ
ก็หมดแล้วไงก็บอจี้ไง ก็บอจี้
อืม
ไม่มีเงินแล้ว
อืม
นี่เงินญี่ปุ่นมาเหมือนโอสถลงโอสถอันโอชะเลยมั้งเนี่ย 300,000 384 ล้านดอลลาร์เนี่ย
เออ อืมมันได้เลือดอะเนาะ
เบิกจ่ายยังไงโหผีดิบได้เลือดเลย
มันได้เลือดอะ
ใช่
อืมค่ะพี่โส
แต่เขาจะให้จ่ายง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ
ก็อย่างที่เรารู้มันมีฟรีลันช์
มันต้องมีเงื่อนไขหรือเปล่าล่ะใช่ไม่มี
หรือเปล่าอ๋อ
เมื่อก่อนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้ซอฟท์โลนประจำ
ค่ะ ค่ะ
จากใจกล้าบ้างจากอะไรบ้างนะ
ค่ะ
ที่ประจำแต่ตอนหลังนี่เขาหายไปละ ไม่คำว่าซอฟท์โลน เงินกู้ผ่อนปลนไม่มีแล้ว
อืม
อาจจะเพราะเราแข็งแกร่งเกินไป
ค่ะ
นะ
<chuckles> เลยไม่ให้แบบ
หรือ
soft loan แล้วใช่ไหม
มีศักยภาพในการสร้างหนี้แบบแข็งแกร่ง
ค่ะ
จำไว้ว่าในสมัยยุคลุงตู่เนี่ยกู้เงินมากที่สุดในประวัติศาสตร์
อืม
ประเทศไทย งบประมาณขาดดุล7 ปีซ้อน8 ปีซ้อน
ค่ะ
และยังต้องขาดดุลอีก
อืม อืม
นะ
ค่ะ
นี่คือความเสียหายที่ได้เกิดขึ้นกับประเทศไทย
เขาเคย ค่ะ แล้วก็ขยับเพดานการก่อหนี้ไปรอไว้แล้วที่ 70%
ใช่
นะคะแต่ตอนนี้ก็คือขยับมาอยู่ที่ 60% แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวเลข หนี้ต่อ GDP อ่ะ มันประมาณ 50% ต้นๆนะถ้านงจำไม่ผิดนะคะพี่โสก่อนหน้าที่เราจะคุยกันเรื่องโควิดเรื่องอะไรเงี้ยทั้งหลายแหละ แต่เวลามันพุ่งเนี่ยมันมาเลยอ่ะ ปึ๊บเดียวมันแตะ 60เลยอ่ะ
ถึงบอกไงว่าคุณ ถึงบอกไงคุณประยุทธ์คุณจะดูศรีลังกาคุณจะดูปากีสถาน ดูเลบานอนดูเวเนซุเอลาหรือดูอาร์เจนตินาคุณดูไว้แล้วกันคุณจะเลือกโมเดลแบบไหน
ค่ะ
คุณจะให้คนไทยเป็นอยู่ในโมเดลไหนก็บอกมานะ
แล้วคุณยังอยู่หรือเปล่าเหอะถ้าเราจะไปถึง แบบศรีลังกาสมมติพี่โส
ลูกเราก็ซวยดิ
ลุงเขา ลุงก็อยู่ไหนแล้วอ่ะ เงี้ย
ลุงเขาอยู่สบายๆก็มีเงินฝากเยอะแยะไปกลัวอะไรล่ะ
อืม ค่ะ
ฮะ เงินก็มีเยอะแยะ ใช้10ชาติก็มีหมด
อืม โอ้โห ค่ะเอา ไม่ต้องรวมใช้หนี้ด้วยกันเหรอ
ไม่ต้อง มันเป็นส่วนตัวเงินส่วนตัวความมั่งคั่งส่วนตัวไม่เกี่ยวกับหนี้สินของประเทศ
ไม่ต้องเลย ส่วนตัว ไม่เกี่ยวนี่ประเทศ
ใช่
อืมค่ะ อ่ะโอเคพี่โสวันนี้เราได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้กลับมาคุยกันใหม่นะคะอันนี้เป็นภาพวันนี้หยิบแต่เรื่องแบบสำคัญสำคัญมาคุยกันนะคะเรื่องแบบจุ๊บจิ๊บดราม่าอะไรเราคงไม่ได้มีเวลาไปแตะนะคะคุณผู้ชมถ้าอยากจะตามก็ไปตามในโลกโซเชียลเองก็น่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนอยู่แล้ว
ครับ เรา
ของเราเอาเรื่องที่แบบ
ทำไม่เป็นน่ะ
เเอาเรื่องแบบ
เรา ทำไม่เป็นน่ะ
เอาแบบนี้แหละ
เราทำไม่เป็นเรื่องแซนฟ้องใครฟ้องใครเราทำไม่เป็นนะโกตากาโตะโกตะอะไรเราทำไม่เป็น ขอโทษไม่มีเวลา
พี่โส พี่โสรู้ด้วยเหรอพระ พิษ
เรามีความรู้
กาโตะเนี่ย
นะ
โอ้
เรามีความรู้
ค่ะนะรู้แต่ว่าวงการนี้คือแบบว่าไม่เบาเลยนะแรงไม่เลิกเลยนะตั้งแต่เริ่มต้นปีมาจนถึงตอนนี้
เออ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 นั่น
นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็หลักเราได้ประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันใหม่กับรายการ News Hour นะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดเลิฟนะคะเป็นกำลังใจให้รายการแล้วก็สถานีของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่โส
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะพี่โสและนงลาไปก่อนนะคะ
ขอบพระคุณ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ